ก็ได้เสียงามแท้เดี๋ยวเบิ่งหาหันมาดู อืมบอจันชาแนลพี่น้องเอ้ย จะซื้อน้ำลาวบ่นี่
สวัสดีโอ้ขอประเดิมรอบแรกเลยแล้วเนี่ย
โดย
รอบแรกเลยคืน
นอนใส่อะไรใส่นอนเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยคือสิมักแห้ง
จองเลย ถ่ายเลย จองเลย
ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างคนอุ้มน้องเนี่ยน้องไห้เลยลูก น้องไห้
แพงว่าน้องนะ
แพงบ่
แม่ระวังช่วยแอบทำอะไรนะ
เฮ้ยเนี่ยแพงกระต่าย
แพงกระโดดนะ
แพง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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปตาเนี่ยรักกัน
รักกันรักกัน รักกันรักกัน
เออกอดวัดชองห้าวคอไอ้ตามาเลยละ
เออบอกของว่ามันส่ง
ก็ปูลงก็ว่ามัน
บอมันคือสั้นไปแท้เอาลงอีกบ่ได้บ่
นั่นแหละนั่นแหละนะ มันคือสั้นใช่ไหม
มันต้องปั๊บไปจักบ่
มันคือสั้นไปได้
ต้องมีนะปั๊บไปจัก
โมโหแล้ว จิวดจิวดเฮ็ดจังซี่คือตึก
เด้ง เด้งไปทางหน้าเลยเหาะไปเลยบ่แห้งน่ะเนาะลูกข่อย บ่
ระวังนะระวังนะมันเด้ง
คือว่ามีสายใหญ่กว่านี้อยู่บ่
ใจหลายแฮมเด้อ
ใส่ง่ายเลยค่ะไอติมขอเพิ่นบ่ไห้แหมพี่น้องไอติมขอเพิ่นบ่ไห้เผื่อเพิ่นได้
ใช่ใหญ่กับเราอยู่ใหญ่กว่าใช่อยู่วะ
เฮ้ยจังว่าเราเอามาขายจักว่าบ่าวลาวจ่ายเงินแล้วเหรอว่าจักสิว่า
เออ ใส่
แม่เจอว่าจำเฮานี่มีบ่ให้อยากได้
บ่มีหรอกที่หนึ่งคือนี่อยู่ว่าที่ได้มองนี่นะ ลุกโลด
คือสิมักแห้งนั่นกะอันตื่นนอนใส่ตั้งแต่ตอนนอนบ่ได้พี่น้องตื่นนอนมาไปอาบน้ำแล้วกะ
ใจนอนขึ้นนี่แหละ ไอ้ปิ่นนางให้คอยเบิ่งในเช้านี่น่ะไอ้อ้วนล้างมาไก่แล้วมา
ยังมาใส่อีก ตื่น ยังคือบาดนี่ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาเมื่อนี้ฝนตกลิ้น ตาตะ ฝนตกแต่เช้าๆพี่น้องเออแต่บรรยากาศดีเลยนี่ น้องอินเตอร์ยังบ่ตื่นอยู่ เลย กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีตอนเช้าๆบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปทางใดแล้วในทางเปื้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีเด้อนี่นอนห่มผ้าอุ่นซุยๆอยู่ในเฮือนไปเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดเนาะข้าวก็ยังบ่ได้เกี่ยว ส่วนทางน้องไอติมมันออกมาแล้ว ออกมาอย่างเด้นี่บ่ ฮะ ติม พูดจ้าก่อนเร็ว
กินดูไหม
เฮ้ยไอเตอร์กับเพื่อน เสือไผ่เสือจัวไห้บ่
เออเจอให้
อ่า
สบายดี
เด้อสบายดี ติมสบายดี ฮะสบายดีก็เป็นนี่บ่เก่ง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  เฮ้ ใส่เสือนะเว้ย เสือตัวน้อยกว่าคนล่ะพี่น้องเอ้ยมึงแน่ใส่เสือนะเป็นกุลุนอยู่
ขนาดนี้ยังว่าข้ามือ
ปาติม อืม
หมาเด้อไล่หมาลงไง
ไล่มาให้น้องในนั้นเตะไล่มาแล้วไง
ไล่หมาลงไง
มันก็หนาวเพราะมันเนาะได้ดีๆมันครบได้หัน มาติม ก็บ่หวีผมแน่นี่ ฮะ คือว่ามัดผมแน่ลูก ผมหยุ่งแท้อันนี้ แท้เฮาเบิดแล้วบ่เฮานะอ้ายสาวเฮาพี่น้องเอ้ย
แล้วไม่
ก็ได้น้อยก็มีเฮา นี่นี่ก็พอดิ ให้ติมใส่หน่อย ให้ติมใส่นะฮะอันแว่นนะ อ่า ติมใส่แว่นเร็ว ใส่แว่นเร็ว
แต่แบบ
อืม
ว่ามันเกิดในชัดเจนเลย
ไหนระวังตกเด้อ
เขาจะขนาดนั้น
<laughs> แทง แทงตาน้องเสียได้
ขนาดมา
ไหน ไหน
เอาเด็ก
เอ้ยม่วนเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยผู้เต้นเดาะเต้นดอง แต่วินน้ำไอ้ พี่ตุ่มตั้งแต่เช้าผู้พี่น้องเอ้ยบัตเตอร์ให้หัวอยู่ พอตีม เอ้ยสาวอ้วนนี่
ไปทำไมไป
ไปไปข้างในเฮือนป้าน้องน้องตื่นแล้วบ่
ตื่นอ่ะ
น้องอินเตอร์ตื่นแล้วบ่เปิดให้น้องหน่อย
เอาไป
ไอ้เบิ่ง มันนี่คือว้ายสูงแท้ดิ หัวเพิ่นสิตำปุ <laughs> สั่งดิ อืมถ้าบ่ลาวได้เสืองามแท้ <laughs> ก็ได้เสืองามแท้เดี๋ยวเบิ่งหาหันมาดู อืมบ่จันชาแนลพี่น้องเอ้ย จะซื้อลำลาบ่นี่
สวัสดีโอ้ขอประเดิมรอบแรกเลยแล้วเนี่ย
โดย
รอบแรกเลยคืน
<laughs> นอนใส่เลยใส่นอนเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยคือสิมักแห้ง
จองเลย ถ่ายเลย จองเลย
<laughs> พออวดอวดได้สักคือบ่ได้น้ำหมู
พ่อ
เอ้ยตื่นแล้วบ่อินเตอร์
แม่ เอิ้นพ่อเอิ้นแม่อยู่เอิ้นพี่เอิ้นถืออยู่
พ่อแม่พ่อแม่
บ่ มืดแท้นี่เนาะ
พ่อแม่มืดได้อยู่ในวะเนาะฝนตกวะโรงเรียนเตอร์อุ้มน้องนะ
ฝนตกดินติ แห้งมืดบัดนี้ บ่
เขานักเลยแม่เขาบดีนัก
ตื่นแล้วบ่อินเตอร์
ตื่นแล้ว
เลย
ในมือตาคาโดอยู่
ไอเตอร์ พี่เลี้ยง
ตากระโดด
น้อง
ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ลูกประตูไว้
น้องตาเขาเลย ตื่นแล้วติ บ่
พูดแล้วเนี่ยแหละ
อ้าบ่ได้หายได้บ่นี่
หนาววะเนาะ อันหนาวใช่ด้วย
บรรยากาศดีว่านอนตื่นสวยบ่ลูก
คนมันหนาว
ตื่นช่วยได้เพิ่นมัน
คนสวยวะ
ตื่นสวยกับตื่นสวย
เนี่ยอัดไก่ไว้ดิม
ไปเอาแม่ไก่นั่น
อัดไก่ไว้ลูกนะไล่เอาไก่นะ เฮ้ย
ไปเพิ่นน่ะ
ไปไปเถอะวะ
เออ
เอาถ่ายตัวให้หน่อยเนาะ
เฮ้ยไป
เออมันออกทางนี้แหละพุ่น
ไปไป
มันออกแล้วลูกเอ้ย
แล้วตั้งแน่นอนกันตั้ง
อืม
ไปไป
ลูกแม่
อยู่ทางเฮือนซานคือเก่าพี่น้องเออท่านได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะ
ไปทางไหนเด้ฝนตกมือ
ฝนตกลิ้น
อ้าวอย่าอุ้มในอ้ายนะ
ลงเฮือนป้าคือเสียงบ่ได้ลงหรอกเนาะ
โอ้คอหักแล้วบัด
อาจสิลงไปดินก็ได้
คอหักแล้วบัด
ก็
เฮ้ย
แพ้น้องก่อนนะ
เอ้ยพี่เลี้ยงหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยคือสิบ่เมื่อยหรอกสะนางนี่
เฮ้เฮ้ เฮ้
จักไอเตอร์ไอตา
เพลงไง
ไอติมก็มักอุ้มเธอได้น้องนี่อยากอุ้มแต่น้องได้
ติม ติม
โอ้
แม่แม่แม่มาเฮาเฮาอุ้มขึ้นน่ะบักนักนี่ว่ะ
น่าจะบอกน้ำเลย
นะ
โย่
ไล่ไก่ไหมลูกไล่ไก่ไป
คนตกง่ายว่าก็นักแล้ววะ
เอาบ่น้องนี่ เอาแพงน้องไหม
อุ้มน้องเปล่า อุ้มน้องไหม
มันจะโดนบ่
เพิ่นก็แพงน้องเพราะเพิ่นได้ อยากอุ้มน้องแล้วเพิ่นน่ะ
แพงน้องบ่ นี่น้องนะ
อยากจะแพงเพื่อนนะอยากจะ
เอ้า
อืม
แพงไอ้ตาบ่แพงบ่ไอ้ตา
ดักมุดตัดบ่เนี่ย
อุ้มบ่บ่แม่นบ่สิเตรียมเลยเด้อุ้มบ่เนี่ย
เพิ่นเตรียมท่าอุ้มเลย
นางลงนางลงไปให้อุ้มนางลงเออฮะจักเธอได้
อุ้มอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เออ
มาให้น้องอุ้มเลย น้องติ๋มอุ้มเลยเออจุ๊บให้ไอ้ให้เอ้ยติ๋มอุ้มไปด้วยจุ๊บ มาลงมานางลงนางลงไปให้อุ้มนางลง
ไป คือเสียอารมณ์ดีดอกมันยังบ่แอะมา
นางลงจับเจ้าอ่ะยามายามา
อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะ
ยามา
บ่ขี่แม่แบมุด
สิอุ้มน้องแล้วพี่น้องเอ้ย
เออแบมือไอ้ตาบอกละแบมือเออฮึบ
ฮึบ
เออ
<laughs> สั่งดิ
ฮ่า แพงน้องอ่ะแพงน้อง
แบมือน้องตีแบมือ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บน้องก่อน เอ
เอ
อ้
ยเนาะ
น่าน้องตดใจ
<laughs> ว่าแต่ตดน้องนางอื้อจักอื้อใส่พี่ติ๋มไปจักนี่บ่
โอ้ย นี่แพงบ่น้องนี่ แพงบ่
แม่มันใหญ่กว่าเฮาว่าให้บักตู้ใส่แม่
เออ
ติดมันมืดในพี่น้องเอ้ยในเฮือนเนาะ
จะดิ้งดิ้งจะดิ้งดิ้ง
เปิดประตูนี่ออกได้หายเตอะสุกออกได้บ่
เปิดนะครับ
เปิดได้หายแจ้งจ้ะ
อย่าปล่อยเด้
เออ
สุกออกสุกออก
ปล่อยเด้
น่าน้องจะนอน
ปล่อยเด้
เอาตีมตีมไปเที่ยวไหนมาเมื่อคืนเดแจ้งไงเด
น่า อ่าอ่ะหอมแก้มน้องนะ
เห็นไปเที่ยวมาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยกลับมาประมาณเกือบสามทุ่มเนาะ
จิ้ม
วันนี้ยังน้ำปลาน้องนะจ๊ะ
จิ้ม
ว่าตีมได้อย่างเด้มาฝากน้องนะเนาะ
มันมีเหี่ยใด
ได้อย่างเด้อยังนี่ชมพู่ตองอยู่เนี่ย
พอดีดิ
ชมพู่ตองอยู่พี่น้องเอ้ยมาบ่ได้อย่างเลย
อันนี้ของฝากจากมิเชอร์เรานี่ของฝากจากมิเชอร์
อื ม
มันยืดแก้ว
เพิ่นได้ไอ้
ต้มมาม่ากินกัน
รถเข็นมาฝากน้องพี่น้องเอ้ย
ยังต้ม
รถเข็นบ่นี่หรือว่ามันยัง
กินมาม่า
โยกบ่รถโยกบ่
กินน้ำเผ็ด
เออยังไม่ได้ลองอยู่เนาะ
บ่ได้ให้น้องรถไปให้น้องขี่รถไปให้น้องขี่รถ
อะไรเด้ บ่ทันได้ลองหรอกพี่น้องเอ้ยมันน้องไอติมเพิ่นลองแต่เมื่อคืนนี้
โอ้ยน้องจะสิหาของ
<laughs> ล่อรุดแล้วจักไอติมอ้วนลองนี่บ่
เดี๋ยวมามาไปให้อุ้มมา
เออ อยากอุ้มแต่น้องหั่นน่ะ
อุ้มน้องแล้วน้องขี่หายเลย
อืม พอติม เฮ้ยสัตว์แพงเนาะ
เอาน้องมือน้ำเด้อ
บอกให้อัน
เอาน้องมือเทศน้ำเด้อ
แม่ก็พ่อจะเอาน้องให้เด้อ
แล้วแล้วนี่ สภาพนี่เหี่ยวน้องอยู่
<laughs>
คนเดียวก็จะมันนอน
เอาน้องให้ติมเด้อ เอาเอิด
เออแพงเด้แพงหลานน้อยเด้หลานน้อยหลานใหญ่เด้
ถึงเอาแล้วเมื่อบัดเมื่อนี่เนาะปาเตอร์สิให้ตาตูบตาโปน้ำอีกแล้ว
ให้มันมาแท็กอ้วนนี่บ่ให้มันอ้วนนี่
<laughs>
พี่เรียกว่าของกันปะ
อ่ะ ฮะ
ป้าลุงกินฮอดแล้วนี่อ้วนเอ้ยบัดเมื่อนี่
มามาให้ป้ามา
เราสิกลับสิ้นเดือนเนาะพี่น้อง
เอออย่าอุ้มนะบังป้าใส่ผ้า
เนี่ยอยากไปอุ้มน้องนะ
ใส่ผ้าให้ก่อน
เอาไอติม
อากระปุ้ยฝนตก
อืมไอติมได้เอ็น รถโยกมาให้น้องพี่น้องเลย ทางไอเอื้อยเชอรินเพิ่นบ่ซื้อมาเนาะ อืมคือสิ แพงอยู่ได้นี่อะไรเด้นี่เนาะ
อ้วนแพงบ่น้อง อ้วนแพงน้องบ่รู้บ่น้องมานำเด้อ
รอถามแม่น้องเชอเพิ่นพี่น้องเลย ซื้อมาเมื่อคืนนี่เนาะ
ของป้าเลยทิมเลย
เป็นอย่าง
เลย
อืมบ่ทันได้ลองอยู่ได้นี่
มันอันอันบ่
สักหน่อยจอนจะสิให้น้อง
อันไปชมโทรศัพท์มันบ่
อินเตอร์เพิ่น ลองเบิ่ง
บ่ของนี่แหละของหมอนี่แหละ
แต่ว่าทางน้องไอติมเพิ่นลองแต่เมื่อคืนนี้ เพิ่นแพงน้องอ่ะ
โอ้โอ้น้องหาย
เฮ้ย
มาให้ป้าเนาะเออน้องหายแล้ว เออ
นี่
อย่าอุ้มนะ ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างคนอุ้มน้องเนี่ยน้องหายแล้ว น้องหายแล้วแพงบ่
แพงว่าน้องนะ
แม่ระวังช่วยทำอะไร
เฮ้ยมันเนี่ยแพงไอ้ตาย
แพงกระโดดนะ
แพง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 กันจุ๊บจุ๊บจุ๊บไอ้ตาเนี่ยรักกัน
รักกันรักกัน รักกันรักกัน
เออกอดวัดชองห้าวคอไอ้ตามาเลยละ แพงบ่น้องนี่
ติมรักน้องไหมติม
โอ้อย่าขัดน้องหนู
รักน้องไหม
มามาให้ป้ามา มาให้ป้ามา
อืม
มาให้ป้ามามาน้องเอ๋เลยมาเออน้องขี่น้องขี่น้องขี่โอ้อย่างนี้แบบนี้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย สิวัดนงองแล้วดูข่อยดิเฮ้
อืมทำน้องทำไมทำน้องทำไมทำน้องทำไม ยัง
ไปมัดผมไปไปให้แม่จะมัดผมให้เด้อ
อ่ะนั่งลงนี่ มัดผมก่อนเลยลูกตาน้องลูกหลาน
ในใส่สุดนอนแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวทับเลย
อาบน้ำอยู่
เฮ้ยอาบน้ำบ่น่ะ
เอ้า
อาบแต่เช้าแท้ลูกหนาวได้อฮะ ฝนตกซับ
ต้มน้ำเนี่ยต้มน้ำเนี่ยกิน
อันได้น้ำน้ำกาน่ะฉันต้มเลยเด้อเมื่อเช้านี่
อย่าเห็นตีถึงน้องลูก ตีน้องมาจ้ะมึงไงก่อน
อ้วน
ทำไมดื้อจังเลยทำไมดื้อจังเลยทำไมดื้อจังเลยทำไม
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ดื้อดื้อเกิน
ดื้อจังเลย
อืมดื้อเกิน
โอ้โห โอ๊ยจกตาเนาะ
เฮ้ยนะ
ลูก
มามา
สาวอ้วนขี้ดื้อ
มาลูกโอ้ยเจ็บมาลูกบ่
เออ ให้ลูกจะเป็นจังไดลูก
ยังอยู่จ้ะ
เฮ้ยลูก ยังมีชีวิตอยู่บ่ลูก
ยังอยู่จ้ะ ยังอยู่จ้ะแม่จ๋าจ้ะ
เดี๋ยวพาอาบน้ำเดี๋ยวพาอาบน้ำเดี๋ยวต้มน้ำให้
หนาบุญหนาวิวแล้วฮะก็สิเกิดมากอะ
เออบ่ค่อยให้เมื่อคืนนี่เนาะ
อยากนอนเลยนอนนับได้สบายได้ฝนตกว่ะ
เออ
นอนสบายฝนตกมาแล้ว
บาดเท้ากระดืออยู่
นอนรับสบายเลยฝนตกแต่เช้าๆเลยเนาะป้าเตอะ
เอ้ยฝนตกแต่คืนนี่
อืม
ไม่ได้เศร้าได้ตกแต่คืนนี่แหละ
เสือกายังไม่ได้เก็บเข้ามาเลยตากไว้เลย
ไปต้มก่อน ไฟเบิดเลย
ยังเหลือหลายอยู่แต่หากไฟมันบ่ลุก
บายตะ เฮ็ดหยังอะนะ
ทำแต่เก็บผ่านนะ
ตัวมี
ต้มมีแกเมื่อคืนนี่ก็ถ่ายกินต้มมีน้ำมันแม่น้องไอติมเพิ่นจนดึกจนดื่น
สัตว์น่ะเมื่อเช้าเมื่อเพิ่นขึ้นไปได้แม่เราเจ็บท้องแม่ว่าขึ้นนอนก่อนเด้อแม่ว่า
เอา เออเพิ่นลงมาต้อนเด้
เราจะบ่ลงบ่แม่บ่แม่เจ็บท้องว่ะ
อืม
เราบ่ได้ลงมา
อาจจะขึ้นไปเขาเดียวนั่นก็คืออันได้ยินเสียงรถเพิ่นมา
บ่นอนได้จะว่านั่น
เอาอัน
เออ
ไอ
ขึ้นก็เดียวนั่นเลยไอเตอร์ว่าเฮาลงกำลัง
เตอร์ เวลาไอเตอร์ต้มมันบะหมี่อัน บะหมี่เผ็ดอ่ะไอเตอร์ก็บ่ต้องใส่ผงมันหลายเพราะว่ามันสิเผ็ดใส่นิดเดียว
อืม
พอจะกองกินบ่ได้
เพิ่นลงมาต้อนอัน
เป็ดเนี่ยมันห้อง
นาจันเพิ่นพาสาวไทยบ่าวลาวเพิ่นมาแต่เที่ยวเนาะ แล้วก็
จนเมื่อยได้ยินอยู่ยังบ่นอนเนาะขึ้นไปนะ
แม่น้องไอติมเพิ่นไปต้มมาม่า
เอารับแล้วรับแล้ว
ว่าถ่ายกินน้ำลายจนเดึกจนดื่นไอเตอร์กับพี่น้องเอ้ย
สัตว์เนาะ
ไปนางว่าขึ้นนอนก่อนไปมื้ออื่นจังต้มกินว่ะ จังน่ะเพิ่นอยากนอน บ่ว่าสิถ่า ถ่านั่งกินสองคนเพิ่นน่ะได้เมื่อคืนนี่นะ
เรื่องกินนี่ เรื่องกินที่นั่นดิ ที่ข่าวที่น้อยจ้ะช่วยเห็นบ่
อันแมงเชื่อเมื่อ
ไปหาอุ่นข้าวเช้านี่เอ้า
เอาเราอันข่อยว่าเอาหยังน่ากินเมื่อบ่บ่บ่แล้วเราเอาแต่ข้าวแล้วฉันเอาเมื่อแล้วแล้วติบนี่ข่อยว่า
อืม ไปหมอนได้จิจู
เอาข้าวมากินเพิ่นว่ามีเสียงปิ้งไก่บ่เมื่อคืนนี่
เออคอยหาอุ่นข้าวเช้านี่หาที่ข้าวเห็นไฟเด้ตีมา
อันนี้น้ำกิน
ข่อยก็
ข้าวบ่
บ่
บ่ได้บอก
นอนบ่
เท่ไว้บ่น้ำ
เจ้าเนาะ
แม่น้ำกินแหละ
เทใส่นี่ก่อนบ่มันหอน
น้ำกินบ่เจ้ะ
ฮ้อนบ่เออน้ำกินเจ้าเทมวันเด้
เออถอกไว้ว่านเอากระตุ้น
ถอกใส่ใส่เนาะบัด
ตอกใส่ใส่
ถอกใส่นี่มันก็อันนี้สิ
เพิ่น นี่ไปอาบน้ำอยู่เอ้ยเพิ่นน่ะลองแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
นอนตลอดหรอเจ็บบ่แรง
ลองตลอด เออ
เปิกบ่เนี่ยบ่
เอา ขึ้นไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้น้องบ่ให้น้องบ่วะ
ฮึบ
น้องบ่ลูกโอ้อย่ามาให้น้องให้น้องบ่ น้อง
น้องอ๋อ
ใช้ใช้ให้น้องน้องอยู่บ่
อายน้องลองให้น้องลองจ้ะ
น้องน้องน้อง
ยังบ่ทันได้ลองอยู่ให้เอื้อยลองก่อนแล้วเมื่อคืนนี่
ดึง
ไหน
ดึงดึง เออย่าว่าจับเออ
อย่าจับเออเฮ้
เออ
ย
อ่ะให้น้องนะให้น้องเด้อเออเออเฮ็ดได้
มีแต่พี่เลี้ยงพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้สิรอด รอดบ่อ้วนเออ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคนนี้จักสิรอดหรือบ่พี่เลี้ยงคนนี้
มาพี่ลูกมาพี่
เป็นตาไว้วางใจ
ว้าว
เป็นตาไว้วางใจเลยนี่นะ
ข้างในมัดผมให้กระแจกไปทางหลังโบปีนไปมีผมก่อนลูกไป
เออ นายไปอาบน้ำก่อนไปไปมัดผมดีๆเด้อ
ป้าป้าป้าไปมีผมไหม
กินได้นะเพชร
มัดผมก่อนไปไล่ไก่นะฮะไปไล่ไก่ไปอ้วนไปไล่ไก่ไปไอติมไปไล่ไก่ไปลูก
ไปไปไล่ไก่ออกไป
ไปเออ
ไปเป็นอะไรไล่ไก่นะ
ไล่ไก่ก็เป็นนี่อยู่ประเทศไทยก็มีไก่ได้วะ เชื่ออะ
อ่ะเราก็อยู่บ้านนอกคือกันเนาะอยู่
ไอ้แกเลยมากับตัวนั้นเนี่ย
ศรีสะเกษวะ
ไล่ไก่ก็ชี้ได้มาก็ชี้บ่ ไล่มาเออย่าผ่าจ้าผ่าจ้า
ไล่ไก่ก็ได้มาเดียวกันเลยติ เออสบายอยู่นอกแห้ง เอาพี่ถือเลย อยู่นอกแห้งแท้ มึงเนี่ยบ่ให้จับนะ
มันในห้าป้าผ่าป้าจับอ่ะ
เออ พี่เลี้ยงไอติมนี่
น้องรอบไหมลูก
<laughs> แต่ว่าไว้วางใจได้นี่ บ่ อืม
เอ้ยทีมทีมทีม อย่าทำน้องแรงไม่เอาเนาะ
<laughs>
ค่อยเด้อ
หยุด
เด้อ
เออเบาๆลูกเบาๆ
ค่อยๆเด้อ ค่อยๆทำเด้อ
เออเบา
ดิมเบาๆไอ้ตาบอกนะเบาๆ
<laughs>
เออเบาๆแบบนี้ไอ้ตาป่ะ
เออ
ไม่เออไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
น้องรถไหมลงมาพี่มาพี่มา
ไม่ได้เตรียมทำน้องเบาๆ
อืม
ไปเปลี่ยนชุดนะแม่
<laughs>
มามาแม่จะไปอาบน้ำให้
มาพี่มา มาให้น้องนอนมาลงมาให้น้องนอนนอนเนาะ
ใส่น้องก็ยังกระซึ้งเลยน้องก็
ให้น้องอย่านอนเด้
คือสิมักบ่ลูก
อ่ะนางมันคือจังโมเมนต์จังสี่
บ่
คือจัง
จะมักบ่ลูกเป็น
มันโมแม่เนี่ย
นี่มัน
แนวใด
ไอ้น่ะเจ้าผู้ชายค่าเล็กมันออกมาเลยนี่จักใช่ไปได้พี่โดนนอน
จักแล้วเฮาก็บ่จักเนาะ
บ่แม่มันต้องอันมันคือจังมันอะไรมันจังสี่ มันจังมาคืนมัน
เป็นแนวใดเฮ็ดแนวใด
ทำหน่อยหนูไง
อันนี้สินอนเลย
อืม มักเบ่ไอติมอยู่น่ะลูก
บ่มันคือจังอันมันคือจังอันหย่อลงมาสีหรือมันเป็นจังสี่
จักได้จังให้เขาเฮ็ดมันจักเขาเฮ็ดได้
จักแล้วเฮาก็
ตัวบ่ได้ไปเห็นหยังมันบ่เมื่อคืน
บ่แล้วมากับลูกเจ้าพุ่นแล้ว
ใส่กับ เออกระจังแบบบ่แม่นไอติมบ่พี่
<laughs> ลูกเจ้าพุ่นแล้วดำเนินก่อน
จังสี่ล่ะ
นอนเฉยบ่ดูอ่ะ
มันเป็นยังไงนะ
อ่ะรับบัดนี้รับเลยบัดนี้
มันเป็นแนวใดสิดอก
รับเลยบัดนี้
ว่ามันก็เป็นสภาพนี้นะ
จักได้อันนี้ได้สักคือออกนอนเนี่ยมันนี่อันนี้มัน
เดี๋ยวนี่มันมี
จักแล้ว
เป็นแบบนี้บ่
อย่า
อันนี้กั้นหมู
เขาจะเปี้ยนะ
เออมีมุ้งมีหยังใส่ให้อีกติ
เออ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 
เอาไว้
เห็นว่าลูกใครได้เจ้าน่ะ
<laughs>
มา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 
สินอนรับสบายเด้อนี่บ่ บ่แอะบ่อะ ยังดีนะบ่
โดนไหม
มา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 
ดื้อ
ผู้เฮือน
มามา
นะ
ชาติก็สีหกแน่พี่น้องเอ้ย
บายบาย
<laughs> เอ้อมีมุ้งกวบอีกอันนี้ บ่
เฮ้ย
กวบในนั้นบ่
เป็นไร
เห็นว่าพอน้องติดตีน้อง
ขอบรถได้
กวบแน่นะ
ยานเลย
<laughs> เครียดนี่เครียดงานแท้ซะ
อันตัวมุ่งนอนก็ได้นี่ตัวมุ่งนอนก็ได้
อย่างนี้ติมบ่
คักแท้เลยเห็นว่าน้องนอนเลยลูกเห็นว่าน้องนอนเลย นอนแล
อืม้
วน้องนอนแล้ว
น้องก็คือสิมักแห้งเสียเชื่ออยู่น่ะ
ยังคนตกเลยดิ
<laughs> จักคนสิตกตุยหั่น
เห็นว่าว่า ว่าชื่อมาให้น้องบ่เนี่ยลูกให้ชื่อมาให้เนี่ย
พี่เชอ
อ่า
ไปซื้อมาให้น้องนะ
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องเบิ้ง
อืมน้องเชอรินเพิ่นซื้อมาพี่น้องเอ้ย
มันมันถึงหนาน้อง
มาจะเราชื่อมาให้ที่ไปรับมากินกันน้ำหลังดิ
เออแล้วมากินกันน้ำหลังก็จักเนาะอาจจะได้ซื้อมาให้
เสือเพิ่นน่ะ
อัน อันเอาออกนะ ถามน้องเชออย่าไปขึ้นให้ซื้อมาให้น้องบ่ซื้อมาให้น้องคนน่ะ
รับแล้วรับแล้ว
อืมอ่านอนไหนเด้
รับแล้วคือสิมักว่าอยู่
เฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ด
บ่ลูกสีชมพูอองตอง
สีชมพูแล้วบ่าวสาวอะหวานแววนอนไหนเด้น่ะ
อืม นอนแล้ว รับแล้วพี่น้องเอ้ย มันโยกไงได้บัดนี้ว่ารถโยก
นี่ดิ ก็จะเห็น
อ้าวมันก็เป็นรถเข็นได้แบบสิ
ก็นี่ดิก็นี่ดิ
โยกไงได้โยกไงได้ ว่ามันโยกตองแต่งตองแต่งนะบ่แม่นบ่
อันเฮ็ดสิดิ
เออ
เวลาเขาก้อนนี่นะเขากดลงเลยดินะมันโยกโยก
บ่
รู้ที่ดิ
บ่แม่นแน่นี่ดอกข่อยปะ
ต้องมีแนวปั๊มมันเดี๋ยวคอยได้หลานต้องบุลงหันได้
โยกขึ้นโยกลง
นี่เด็กมันต้องเดียว
เห็นป่ะ
เนี่ย จะพี่โยไปจังไหนนี่เด็ก
โยกเด่นไปหนาวแล้ว
เออ
นี่เด็ก อ่ะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เออ
อ๋อ
เด้งดึงไปทางไหน
เด้งเด้งกันทั้งหน้าเลยติ
เออบอกของว่ามันตก
ก็ปูลง
แต่ว่ามัน
บ่มันคือสั้นไปแท้เอาลงอีกบ่ได้บ่
นั่นแหละนั่นแหละนะ มันคือสั้นแต่ว่า
มันต้องปั๊บลงบ่
มันคือสั้นไปเด้อ
ต้องมีแนวปั๊บปะจ๊ะ
โมโหแล้ว อีหวัด
เด้ง
จดบดบด
อีหวัดเฮ็ดจังสิคือดึง
เด้งไปทั้งหน้าเลยเหาะไปเลยบ่แห้งน่ะเนาะลูกข่อย บ่
ระวังนะระวังนะมันเด้งแห้งเลยนะมันเด้งแห้งเลยนะ
คอยเตอคอย
เพราะว่ามันต้องปรับลงอีกได้อยู่ได้หน่อยหนึ่งเนาะ
จับไปจับไป จับ
แอนนี่มันสูงไปได้
ต้องมีบ่อนปั๊บมันจังเนาะ
แมนมันสูงไป
อืม
ยังมีบ่อนปั๊บลงมือบ่จักเฮาบ่จัก
แบบว่ามันสั้นแห้งเนาะมันรู้สึกว่ามันนั่นจะเด้ง
อืมแม่นนะ
ต้องต้องเลื่อนลงอีกหน่อยหนึงเนาะ
ออกมามาสิ
มันดอก <laughs> นอนแบบยืนเลยวะ
ยืนนอน ยืนนอนมาอ้วน
เรียนเงินพ่อนึงไปไหน
นอนยืนเลย
ไม่ไปอาบน้ำไปละ
<laughs> พอเล่าคือสิมากแห้งเสือตัวนี้นะอาบน้ำแล้วก็ใส่อีก
เอาหัว
ตัวน้อยๆสิ
เออ
เดียว
อุ้ย
คือว่ามีใส่ใหญ่กว่านี้อยู่บ่
เราใจใจหลายแฮงเดิน
ใส่หน่อยเลย
ไม่ได้ติ้มของมันบ่ไห่แหมพี่น้องหน่อยติ้มของมันบ่ไห่เผื่อประเด็น
ใส่ใหญ่กับเรามีใหญ่กว่าใช่อยู่วะ
เอ้ยจังว่าเราเอามาขายจักว่าว่าเราจ่ายเงินแล้วเหรอว่าจักสิว่า
เออ สงสัย
แม่เจอว่าจำเฮานี่มีบ่ให้อยากได้
มันหลอกที่หนึ่งคืออยู่ว่าที่ได้มองนะ ลุกโลก
คือสิมักแห้งนั่นก็อันตื่นนอนใส่ตั้งแต่ตอนนอนบ่ได้พี่น้องตื่นนอนมาไปอาบน้ำแล้วก็
แต่นอนขึ้นนี่แหละ ไอ้ปิ่นมาให้คอยเบิ่งในเช้านี่น่ะไอ้อ้วนล้างมาไก่มา
ยังมาใส่อีก คุณ คือบาทนี่
ใช่อ้างว่าจะวิ่ง
หน่วยของเขาของแท้เนาะ
บ่จันชาแนล
จะของแท้ของแท้
เออคักคักสั่งมาใส่ตอนจง
ไอ้ว่าอยากได้จักโตเว้ย
สั่งมาใส่ตอนสงกรานต์ใส่เป็นทีมนี่ก็สิคักไอ้นี่เนาะใส่เป็นครอบครัววะ
น้องของแท้ไหน
ครอบครัวเราผู้แรก
ว่าดอกเฮาก็มีอยากส่วนร่วมได้เฮาก็
บ่สิใส่เท่ๆนี่นะ
ใช่แล้วมาถ่ายว่าฝนตก
เนาะ
เพื่อนเบาหยอก
ลิ้นมือเรียบร้อย
คือใด
เราว่าเอาบ่าวจ้านั่นคือไห้คือลุงคือไห้แต่บ่าวล่าลุงคือบ่ได้แล้วก็บ่ปากแหม แล้ว
แต่ว่าเราให้ซื้อจักว่าอยู่ บ่อ้วนไปซื้อน้ำลาวเด้อซื้อมาเพื่ออานางน้ำเด้อ
คือยังไม่จะใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่หั่นแหละพอดีเฮาก็ใส่เป็น oversize เด้
แมว
ค่ะใส่ oversize เท่ๆเลย
เอ็กซ์ แอล แล้วพัฒนาแล้ว
แก้วกันใหญ่แล้ว
แม่น
ไง
มันมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลนะประจัก
อันนี้ตามจริงน่ะได้แอล
เออ
ใส่เอ็ม
เราใส่เอ็มน่ะเป็นไส้
เอ็กซ์ แอล
ไส้ L เป็นไส้
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
เออ
ใช่เลย
มาลูกอ้า
นี่ได้
นอนสบายแท้ลูกใครเนี่ยฮะ
L เป็นไส้ L
เอามาครับ
เฮ้ยลูกอายมือนตาอยู่มอง
ไส้ L เป็นไส้ M มันไม่สู้แบน
บ่ลูก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าลูกก็ได้รถคักแท้อันนี้
บอสน่ะมันเนี่ยเขาจะไปต้มน้ำซ้อนน่ะ
ฮะ บ่
ใส่
โยกเยกโยกเยกบ่ลูก เอ้ยโยกแห้งหลายได้กระเด็นกระดอนนะนี่
ต้มยูทูบนี่
เออ
ต้มหม้อ
ปรับลงจากปรับในใดเนาะพี่น้องชาวนาก็บ่เคยมี แม่น้องเชื่อเพิ่นซื้อมาให้เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เออ เอ้ยรับสบายเลยบัดนี้ นอนเด้อเสยเด้อ นอนเด้อเสยเด้อ บ่เฮ็ดแกน้องสิกระเด็น <laughs> มาไอ้นางเขาสิเฮ็ดให้น้องเองเลยเออบ่น้องก็ถ้าได้เก็บพี่น้องเอ้ยน้องหากระตื่นบ่ลูก
เต็มมานี่มานี่
บรรยากาศฝนตกลูกหากระตื่นบ่ลูกบ่บรรยากาศดีนะลูกเนาะ
มานี่ลูกมานี่มามา
นอนรับสบายเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นนอนมาแล้วก็สินอนอีกเลย
ไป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 
<laughs> ไอ้รถใหม่ก็สินอนอีกเลยนี่โยกเยกโยกเยกอยู่
เรียกกัน
นอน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 สรุป ไอติมก็สิไปอาบน้ำเลยโอ้ยอาบแต่เช้าแต่เสี้ยว
น่าน่ามันรอดแค่นี้
หนาวใช่บรรยากาศฝนตกซับ
มันเท่มันลอยเลยจ้านี่
ไปนอนนะสันเด้อ
เว้ย ตืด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 นี่
นอนเด้อ <laughs> เสื้อเสื้ออยู่ ไปโอเคสวัสดีพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปแล้วพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ลูกก็สิรับ เสื้อเสื้ออยู่บัดนี้ <laughs> โอเคพี่น้องเลยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องบ่สุขสุขคนเนาะ